8 อุปนิสัยที่คนรวยมีคล้ายกันอย่างเหลือเชื่อ คนรวยทั่วโลกดูเหมือนจะมีบางอย่างที่คล้ายกันอย่างน่าทึ่ง พวกเขาไม่ได้แค่โชคดี แต่ยังมีวิธีคิดและอุปนิสัยบางอย่างที่ช่วยสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน ในวิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจว่า 8 อุปนิสัยเหล่านั้นคืออะไร และคุณจะนำไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อเปลี่ยนอนาคตได้อย่างไร ข้อที่ 1 คิดใหญ่และมองภาพรวมระยะยาว หนึ่งในนิสัยที่คนรวยทั่วโลกมีคล้ายกัน คือความสามารถในการคิดใหญ่และมองเห็นภาพรวมระยะยาว ตัวอย่างที่โดดเด่นคือสตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ซึ่งเปลี่ยนแปลงโลกเทคโนโลยีด้วยแนวคิดที่ก้าวล้ำและเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจน สตีฟ จ็อบส์ ไม่ได้มองว่า Apple เป็นเพียงบริษัทผลิตคอมพิวเตอร์ แต่เขาเห็นว่า Apple คือผู้สร้างนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คน เขาวางเป้าหมายใหญ่ เช่น การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ทั้งใช้งานง่ายและมีความสวยงาม ผลลัพธ์คือ iPhone ที่ไม่ได้เป็นเพียงโทรศัพท์มือถือ แต่กลายเป็นศูนย์กลางของการสื่อสารและความบันเทิงระดับโลก ความสำเร็จของสตีฟ จ็อบส์มาจากการคิดใหญ่และไม่ยึดติดกับข้อจำกัดในปัจจุบัน เขามองเห็นโอกาสในอนาคตและทุ่มเทสร้างสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริง การคิดเช่นนี้ช่วยให้ Apple กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก และเป็นต้นแบบของวิธีคิดที่มุ่งเน้นภาพรวมระยะยาวอย่างแท้จริง ข้อที่ 2 วางแผนและตั้งเป้าหมายชัดเจน ความสำเร็จของคนรวยมักเริ่มต้นจากการวางแผนและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคืออีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และมีแผนการที่ชัดเจนเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น อีลอน มัสก์ไม่ได้เพียงตั้งเป้าหมายเพื่อสร้างรถยนต์ไฟฟ้าหรือจรวด แต่เขามองเห็นภาพอนาคตของมนุษยชาติ เช่น การลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลผ่านเทสลาและการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารผ่าน SpaceX เพื่อให้มนุษยชาติมีทางเลือกในการอยู่รอด การบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ต้องการแผนการที่ละเอียดและการแบ่งเป้าหมายให้อยู่ในรูปแบบที่จับต้องได้ ตัวอย่างที่ดีคือโครงการ Starship ของ SpaceX ซึ่งตั้งเป้าหมายในการพัฒนายานอวกาศเพื่อส่งมนุษย์ไปดาวอังคารอีลอน มัสก์วางแผนอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบการทดลองบิน จนถึงการขยายโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการเดินทางระหว่างดวงดาว ความมุ่งมั่นและความชัดเจนในเป้าหมายของอีลอน มัสก์แสดงให้เห็นว่าการวางแผนอย่างเป็นระบบและเป้าหมายที่ชัดเจน สามารถผลักดันความสำเร็จในระดับโลกได้จริง ข้อที่ 3 บริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เจฟ เบโซ ผู้ก่อตั้ง Amazon มีหลักการบริหารเวลาที่เข้มข้นและชัดเจน ซึ่งช่วยให้เขาใช้พลังงานและสมาธิในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ หนึ่งในแนวทางสำคัญของเขาคือการแบ่งเวลาให้กับกิจกรรมที่มีความสำคัญสูงสุด เจฟ เบโซ เริ่มต้นวันด้วยกิจกรรมส่วนตัว เช่น การรับประทานอาหารเช้ากับครอบครัว เพื่อสร้างสมดุลชีวิตก่อนเข้าสู่การทำงาน เขาเลือกจัดการงานสำคัญที่ต้องใช้การตัดสินใจในช่วงเช้า ซึ่งเขาเรียกว่า High IQ Time เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่งที่สุด เขายังหลีกเลี่ยงการประชุมที่ไม่จำเป็น โดยจำกัดจำนวนประชุมต่อวัน และใช้กฎ Two Pizza Rule ในการประชุม ซึ่งหมายถึงขนาดทีมประชุมไม่ควรเกินจำนวนคนที่สามารถกินพิซซ่า2ถาดได้ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมและการประชุมมีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากเสร็จงานในช่วงบ่าย เจฟ เบโซ จะจัดสรรเวลาสำหรับการวางแผนเชิงกลยุทธ์และการคิดสร้างสรรค์ โดยใช้ช่วงเย็นเพื่อพักผ่อนและเติมพลังเพื่อวันถัดไป การบริหารเวลานี้เป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ Amazon เติบโตจนเป็นบริษัทระดับโลกได้อย่างยั่งยืน ข้อที่ 4 อ่านหนังสือและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง บิล เกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ตลอดชีวิต เขามีนิสัยอ่านหนังสืออย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้าหมายอ่านหนังสือ 50 เล่มต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเศรษฐกิจ บิล เกตยังบันทึกความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือที่อ่านไว้ในบล็อกส่วนตัว เกตโน้ต เพื่อแบ่งปันความรู้และมุมมองกับผู้อื่น นอกจากนี้เขายังเข้าร่วมงานสัมมนาและพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ เพื่อขยายขอบเขตความรู้ ความมุ่งมั่นของบิล เกตในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่เพียงช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกเห็นว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นกุญแจสำคัญสู่ความก้าวหน้าและนวัตกรรมใหม่ๆ ข้อที่ 5 มีวินัยทางการเงินและการลงทุน วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนระดับตำนานและ CEO ของ Berkshire Hathaway โดดเด่นด้วยวินัยทางการเงินและการลงทุนที่เคร่งครัด เขามักเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งและศักยภาพการเติบโตระยะยาว วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังมีหลักการใช้จ่ายที่เรียบง่าย แม้จะเป็นมหาเศรษฐี เขายังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่ซื้อเมื่อหลายสิบปีก่อน และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความมีวินัยทางการเงินนี้ช่วยให้เขาสร้างความมั่งคั่งมหาศาล หลักการของเขาคืออย่าทำให้เงินสูญเปล่า และให้เงินทำงานแทนคุณ ซึ่งเป็นแนวทางที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน ข้อที่ 6 ยอมรับและเปิดรับการเปลี่ยนแปลง รีด ฮาร์ติง ผู้ร่วมก่อตั้ง Netflix เป็นตัวอย่างของผู้นำที่ยอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จ เขาเปลี่ยนโมเดลธุรกิจจากการให้เช่า DVD แบบส่งไปรษณีย์มาสู่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์ ท่ามกลางความท้าทายและความเสี่ยง การตัดสินใจครั้งนี้เปลี่ยน Netflix ให้กลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลก รีด ฮาร์ติง เชื่อว่าความสำเร็จระยะยาวเกิดจากการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แนวคิดของเขาแสดงให้เห็นว่าการเปิดรับสิ่งใหม่และกล้าปรับตัว คือหัวใจของการเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 7 ให้ความสำคัญกับสุขภาพและพลังงานชีวิต ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้ง Virgin Group เชื่อว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากสุขภาพที่ดีและพลังงานชีวิตที่เต็มเปี่ยม เขาให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเป็นประจำ เช่น การว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน และเล่นเทนนิส ซึ่งช่วยเพิ่มสมาธิและพลังงานสำหรับการทำงาน ริชาร์ด แบรนสัน ยังส่งเสริมการสร้างสมดุลชีวิต โดยจัดเวลาให้กับครอบครัวและกิจกรรมที่เขารัก นิสัยนี้ช่วยให้เขามีทั้งพลังงานในการบริหารธุรกิจและความสุขในชีวิตส่วนตัว แนวคิดนี้เน้นว่าการดูแลสุขภาพไม่เพียงเสริมสร้างร่างกาย แต่ยังช่วยให้จิตใจพร้อมสำหรับความท้าทายและการตัดสินใจสำคัญในชีวิต และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 รวยแล้วกลับไปสร้างคุณค่าให้สังคม หลายคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกเลือกใช้ความมั่งคั่งของตนเพื่อสร้างคุณค่าให้กับสังคม ไม่ว่าจะผ่านการบริจาคเงิน การก่อตั้งมูลนิธิ หรือการสนับสนุนโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาสังคม เช่น ด้านการศึกษา สาธารณสุข หรือสิ่งแวดล้อม แนวทางเหล่านี้ไม่ได้เพียงช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อื่น แต่ยังส่งผลเชิงบวกต่อชุมชนและโลกในระยะยาว การคืนคุณค่าให้สังคมสะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อความมั่งคั่งที่ได้รับ และช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเข้ามามีส่วนร่วมในความเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อความสำเร็จถูกนำไปแบ่งปัน มันจะกลายเป็นพลังที่สร้างความยั่งยืน ไม่เพียงในชีวิตของเจ้าของทรัพย์สิน แต่ยังในโลกที่พวกเขามีส่วนร่วมสร้างขึ้นอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือ 8 อุปนิสัยที่คนรวยมีคล้ายกันอย่างเหลือเชื่อที่เราหวังว่าจะให้ข้อคิดดีๆกับท่านได้มากก็น้อย